HPV ไวรัสเงียบ ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ฟังโปรบีเลยค่ะ HPV คืออะไร ติดยังไง ป้องกันได้ไหม วันนี้โปรบีจะพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับไวรัสที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะ แต่ยังไม่มีความรู้ลึกมากพอนักนะคะ นั่นคือไวรัสชื่อ HPV ค่ะ หรือ Human Papilloma Virus มันเป็นไวรัสที่พบบ่อยมาก แล้วก็พบได้ทั้งชายและหญิงนะคะ โดยเฉพาะในคนที่มีเพศสัมพันธ์ แต่ที่หลายๆคนเขากังวลก็คือ HPV เนี่ยเขาบางสายพันธุ์นะ มันมีหลายสายพันธุ์ บางสายพันธุ์เนี่ยสามารถนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้ มาดูกันเลยว่า HPV เนี่ยนะคะ เป็นเชื้อไวรัสนะคะ ที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการเป็นโรคมะเร็ง ติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ หรือสัมพันธ์ หรือสัมผัสใกล้ชิดนะคะ มีติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ทั้งแบบสอดใสไม่สอดใสทางทวารหนัก ออรัล อะไรอย่างเงี้ยติดได้หมดเลยนะคะ อาจจะติดทางอื่นที่ไม่ใช่เพศสัมพันธ์เนี่ย แต่ก็น้อยแหละ แต่ก็ มีบ้าง มักมีการติดเชื้อเนี่ยเขาบอกเฉลี่ย 8 ใน 10 คนเลยนะคะ ที่ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยจะมีการติดเชื้อ HPV นี้ คือเขามีมากกว่า100 สายพันธุ์เลยนะ มันมีสายพันธุ์เยอะมากเลย แต่โชคดีที่เขา มันมีคือสายพันธุ์ที่มันเยอะๆเนี่ยนะคะ เขาแบ่งกลุ่มออกเป็น สายพันธุ์แบบเสี่ยงมาก เสี่ยงมากๆ high risk กับสายพันธุ์แบบเสี่ยงน้อย คือ low risk นะคะ สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ส่วนใหญ่ HPV เนี่ยหายเองได้นะเนี่ย หายเองได้ แต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่จะหายเอง หรือใครจะเป็นคนที่พัฒนาไปเป็นโรคที่ร้ายแรงค่ะ โอเค ที่บอกว่า HPV เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เป็นร้อยสายพันธุ์เนี่ยนะคะ มันจะมีแบบ high risk low risk เนี่ย บีก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะ เนี่ย HPV ที่ว่ามีหลายสายพันธุ์เนี่ย มีสายพันธุ์ 6 สายพันธุ์ 11 เนี่ย ก็คือเป็นแบบ low risk คือความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงต่ำนี่ก็อาจจะเป็นแค่หูดอะไรอย่างนี้ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น HPV 16 18 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดมะเร็งต่างๆได้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่ามันมีผล ต่อมะเร็ง หลายๆที่นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยพอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง มาดูอย่างนี้ก่อนดีกว่ามาดูว่ามันติดทางไหนก่อนมันติดทางสัมผัสใกล้ชิดเช่นการสัมผัสอวัยวะเพศ โดยไม่มีการสอดใส่ก็ติดได้นะคะมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดทางทวารหนักหรือทางปากอันนี้ก็ติดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จากแม่สู่ลูกก็มีนะแต่ว่าเขาบอกว่ามันน้อยมากนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาการเล่าตรงนี้ก่อนปกติแล้วภูมิร่างกายของเราเนี่ยจะจัดการกับเชื้อได้ โดยไม่ต้องมีอาการอะไรเลยไม่มีอาการเลยแล้วถ้าเราภูมิแข็งแรงนะเชื้อมันก็จะหายไปภายในปี2ปีเนี่ยเชื้อมันจะหายไปเองไม่มีอาการอะไรเลยนะคะแต่ว่าถ้าภูมิคุ้มกันตกเนี่ย เรามีภูมิไม่มากพอที่จะกำจัดไอ้ HPV นี้ไปได้เนี่ยก็จะมีผลต่อสุขภาพแตกต่างกันไปนะขึ้นอยู่กับประเภทของไวรัสที่ว่าเมื่อกี้จะเป็นประเภทที่ low risk คือความเสี่ยงต่ำหรือความเสี่ยงสูงนะคะ ซึ่ง นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีเพศสัมพันธ์ครั้งเดียว ก็มีโอกาสติดเชื้อได้นะ เพราะว่ามันติดง่ายไอเนี้ยแต่มันก็หายได้ไงใช่ไหมคะเขาบอกว่า ถุงยางป้องกันไม่ 100% นะเพราะเชื้ออยู่ที่ผิวหนังรอบๆได้ด้วย แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ใส่เพราะว่ามันช่วยลดความเสี่ยงคราวนี้มาดูว่าอาการเป็นยังไงบ้างอาการ นะมาดูอาการ เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคือจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ HPV เนี่ยถ้าเกิดคุณรับมาเนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยจึงทำให้ไม่รู้ตัว บางรายเกิดหูดหงอนไก่ ไม่อันตรายแต่ มันก็นะคือถ้าเกิดหูดแล้วนี่ก็แปลว่าเริ่มมีอาการแล้วแหละบางคนก็อาจจะมีปวดแล้วก็มีคันบ้างที่อวัยวะเพศนะคะอันนั้นคือเป็นเยอะแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบน้อยๆเพิ่งติดมาเงี้ยจะไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วเดี๋ยวก็กำจัดไปแต่ถ้าภูมิตกก็อาจจะเกิดหูดได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเจ็บมีคันแล้วก็มีเลือดออกซึ่งน้อยมากไม่ค่อยมีเหตุการณ์ขนาดนี้นะ คือพอเป็นหูดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็มันก็ไม่อันตรายถึงกับชีวิตนะแต่มันก็มีความไม่สบายใจอะแล้วก็สิ่งที่กลัวจริงๆคือมันนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้ เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกนะเขาบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ย 90% เนี่ยมาจากเชื้อไวรัส HPV นี่เอง ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องรู้จักป้องกันในเรื่องที่ ผู้หญิงควรจะต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษแหละคราวนี้มาดูอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเอามาว่าHPV สามารถทำให้เกิดอะไรได้บ้างในร่างกายเรานะคะอย่างแรกก็คือเป็นมะเร็งที่คอ เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันติดทางออรัลก็ได้เพราะฉะนั้นก็เกิดมะเร็งที่คอถ้าเกิดว่าเรารับเชื้อ HPV มาแล้ว มันเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงแล้วเราก็ไม่ได้ รักษาแต่เนิ่นๆนะคะแล้วก็อาจจะมีหูดที่อวัยวะเพศนะแล้วก็เกิดหูดตามผิวหนังตามมือตามเท้าได้ แล้วก็ยังมีมะเร็งที่อวัยวะเพศได้ด้วยนี่คือถ้าเรารับเชื้อสายพันธุ์รุนแรงเข้ามา ก็เกิดเหตุการณ์เป็นมะเร็งถ้าเบาๆก็อาจจะเป็นแค่หูดนะคะในโอกาสที่ภูมิต้านทานของเราไม่แข็งแรงพอนะ นี่เลย มาดูสถิติกันหน่อย เขาบอกว่าความชุกนะคะที่เกิด ผลกระทบกับร่างกายของเราเนี่ยนะคะที่ว่าถ้าเกิดเราได้รับ สายพันธุ์ที่แบบรุนแรงมาสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะคะแล้วเกิดมะเร็งเนี่ยความชุกของมันคือมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะจะมีความชุกถึง 99.8% ทีเดียวคือหลักๆแล้ว HPV ทำให้เกิดมะเร็ง ปากมดลูกแต่ มะเร็งทวารหนักค่ะมะเร็งทวารหนักนี่ก็ 91% นะคะที่จะเกิดได้ มะเร็งช่องคลอดค่ะ 75% ในขณะที่มะเร็งที่ช่องปากและลำคอเนี่ยมี 70 นะคะ มะเร็งที่ปากช่องคลอดในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ข้างนอกแล้วคือถ้าเกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันอยู่ข้างในที่เราต้องไปตรวจภายในใช่ไหมแต่คราวนี้มะเร็งปากช่องคลอดคือเป็นข้างนอก อาจจะเป็นตรง อวัยวะเพศที่เรามองเห็นได้เลยเนี่ยนะคะอยู่ที่ 69% แล้วก็มะเร็งองคชาตอันนี้เห็นไหมผู้ชายก็เป็นได้นะมี 63% ถ้าเกิดผู้ชายรับเชื้อไวรัส HPV แบบ สายพันธุ์ที่รุนแรงมีความเสี่ยงสูงนะคะก็เกิดได้ทั้งทุกเพศ และก็วัยที่มี เพศสัมพันธ์แล้วนะคะ คราวนี้ ข่าวดีก็คือเรามีวัคซีนค่ะเรามีวัคซีนที่สามารถป้องกัน HPV ได้เมื่อกี้ข่าวดีอย่างแรกก็คือ HPV เนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมันก็กำจัดไปเองได้นะถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงใช่ไหมอันนี้ข่าวดีที่2ก็คือเรามีวัคซีนป้องกันได้ด้วยนะคะป้องกัน HPV ได้ ซึ่งเขาจะแนะนำนะคะให้คนที่อายุ 9 ถึง 25 ปีเนี่ย ไปรับวัคซีนจริงๆ 9 ถึง 14 เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าเขาอยากจะให้รับวัคซีนตั้งแต่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่าโรคนี้มันติดต่อทางเพศสัมพันธ์ถ้าคุณฉีดวัคซีนนี้ไว้ซะก่อนแล้วเนี่ยนะคะพอมันมีเชื้อไวรัส HPV ที่มาจากเพศสัมพันธ์ไอ้วัคซีนนี้ก็จะช่วยป้องกันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมารู้ตอนนี้อ้าวเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วแล้วเราก็อายุเกินนี้แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ยังรับวัคซีนได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รับมันอาจจะไม่ได้ช่วยป้องกันไอ้สายพันธุ์ที่เราเคยติดมาก่อน แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามมันก็ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดรับตัวใหม่ได้อย่างนี้นะคะซึ่งวัคซีนเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะมีแบบ2สายพันธุ์ก็คือป้องกันพวกมะเร็ง ถ้าเป็น4สายพันธุ์ก็ป้องกันมะเร็งบวกกับหูดหงอนไก่ถ้าเป็น9สายพันธุ์เนี่ยก็คือจะเป็นวัคซีนที่ครอบคลุมมากสุดเลย ถ้ายังไงเนี่ยปกติแล้วนะถ้าอายุต่ำกว่า15เนี่ยก็จะต้องรับวัคซีน2เข็มแต่ถ้าเกิดเกิน15แล้วจะต้องรับวัคซีนทั้งหมด3เข็มนะคะซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายนะมันก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเพิ่ม ขึ้นแต่ถ้าเทียบกับราคาที่เราจะต้องรักษามะเร็งเนี่ยนะคะมันก็คุ้มมากๆเลยนะคะคนที่จะต้องรับวัคซีนที่เขาแนะนำเนี่ยนอกจากผู้ที่อายุยังไม่ถึง15แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีผู้ชายที่ เป็นชายรักชายที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องมี การรับวัคซีน HPV ไว้นะคะ มาดูว่ามะเร็งเนี่ยนะคะปากมดลูกเนี่ยนะคะก็ป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยจะมีหญิงไทย25คนนะทุกๆวันนะทุกวันเลยมีหญิงไทย25คน ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกรายใหม่25คนทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะมี13คนนะที่เสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกทุกวัน และมากกว่า 95% มาจากเชื้อสายพันธุ์ 16 18 31 33 45 52 58 โหสายพันธุ์เยอะเลย คือถ้าเกิดเรารับวัคซีนแต่เนิ่นๆก็คือจะช่วยป้องกันเหล่านี้ได้นะคะ ป้องกันได้จากการฉีดวัคซีนค่ะและรับการตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอต้องมีการตรวจคัดกรองด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเผอิญว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมบางสายพันธุ์มันรับเข้ามาแล้วเราจับมันได้แต่ต้นๆเนี่ยเราก็สามารถดูแลรักษาได้ ไม่ใช่แต่ผู้หญิงนะคะที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกจาก HPV เชื้อไวรัส HPV เนี่ยก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดโรคร้ายแรงได้เช่นเดียวกัน 3 โรคจากไวรัส HPV ที่ทำให้ผู้ชายติดเชื้อเนี่ยก็มีมะเร็งองคชาตหูดหงอนไก่และมะเร็งทวารหนักค่ะ ป้องกันได้จากการงดมีคู่นอนหลายคน สวมถุงยางอนามัย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ 100% แต่ถุงยางอนามัยเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิด การติดต่อโรคเพศสัมพันธ์ ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะ คือลดความเสี่ยงได้มากๆเลย โดยเฉพาะ HIV นะคะ HPV เนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% เพราะว่ามันมีผิวสัมผัสที่ถุงยางอนามัยหุ้มไม่หมดนะ แต่ก็ยังลดความเสี่ยงได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ป้องกันโดยการฉีดวัคซีน HPV นะคะ ก็มีการ ฉีดทั้งหมด 3 เข็มแหละ ถ้าเกิดคุณอายุเกิน 15 ไปแล้วนะ โอเค คราวนี้ มาถึงว่า เราจะป้องกัน HPV กันได้อย่างไรบ้างนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วเรื่องการฉีดวัคซีน แล้วก็ป้องกันการที่จะติดเชื้อ สัมผัสโดยตรงกับผิวสัมผัสที่มีเชื้อ ก็คือโดยการใส่ถุงยางอนามัยนั่นเอง หรือ dental dam นะคะ คือสำหรับผู้หญิงอ่ะ ก็ใช้แผ่นยางปิดบังไว้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ ต้องมีการตรวจคัดกรอง คือเราไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เราไปตรวจ HPV ได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกคุณหมอว่ามาตรวจคัดกรอง HPV ก็สำคัญควรจะตรวจสำหรับผู้ที่อายุเกิน 25 ไปเนี่ยควรจะตรวจทุกปีเช่นเดียวกัน หรือทุก 5 ปีนะคะ ไปตรวจคัดกรองมะเร็งไม่ใช่ไวรัส HPV ซึ่งอาจจะต้องมีการเพิ่มค่าใช้จ่ายหน่อย แต่มันทำให้เราเนี่ยรู้เร็วแล้วก็เสี่ยง ไม่เสี่ยงต่อมะเร็งนะคะ เรามีการดูแลเบื้องต้นเนิ่นๆเลย ผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาไปตรวจแพปสเมียร์อยู่แล้วใช่ไหมตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปีใช่ไหมคะผู้หญิงเนี่ยอย่าลืมนะมะเร็งเนี่ยนะมี2เรื่องนะมะเร็งผู้หญิงนะมีเต้านมกับมะเร็งปากมดลูกเราจะต้องไปตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปีอยู่แล้วเราก็เพิ่มให้คุณหมอเนี่ยช่วยตรวจ HPV ด้วยนะคะ HPV DNA เนี่ยมันจะตรวจเพื่อดูว่ามีตัวนั้นเริ่มอยู่ที่เราหรือยัง ถ้าเริ่มมีเนี่ยเราก็จะได้เริ่มจัดการนะ อาจจะมีการ ใช้ส่องกล้องนะคะเอาเนื้อออกไปตรวจเพิ่ม หรืออาจจะมีการตัดทิ้งถ้าเกิดมันมีหูดเหิดอะไรขึ้นมาหรือถ้าเกิดหูดเกิดอะไรก็อาจจะมียาป้ายนะคะมันคือเราสามารถดูแลแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะลุกลามไปเป็นมะเร็งได้จริงๆนะคะ นี่ อันนี้ก็มาย้ำเตือนอีกทีนึงนะคะว่าการป้องกัน โรคร้ายแรงของ HPV เนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะการไปตรวจแปปสเมียร์การไปตรวจ HPV โดยเฉพาะเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะผู้หญิงอาจจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอยู่แล้วก็เลยตรวจ HPV เพิ่มแต่ส่วนของผู้ชายเนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ให้ตรวจ HPV ด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะเกิดมะเร็งที่ทวารหนักมะเร็งที่คอแล้วก็มะเร็งที่องคชาตได้ และถ้าเกิดมีได้พบนะมีหูดหรือมีเซลล์ผิดปกติเนี่ยก็จะได้รับการรักษาทันท่วงทีหูดก็มีป้ายยาหรืออาจจะเลเซอร์ไปนะคะเซลล์ผิดปกติก็มีการตัดทิ้งมีเลเซอร์ส่องกล้องอะไรแบบนี้แล้วก็ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ โอเค นอกจากวัคซีนการตรวจคัดกรองก็ป้องกันโดยการใช้คอนดอม ที่แน่ๆก็คือ มีอย่าเปลี่ยนคู่บ่อยอย่าเปลี่ยนคู่บ่อยนะคะถ้าเกิดเปลี่ยนคู่บ่อยก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อเพิ่มนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะให้สุขภาพแข็งแรงให้ภูมิคุ้มกันดีๆนะคะนี่มีภาพสรุปตรงนี้ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ออกก่อน มีเบอร์มีภาพสรุปตรงนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเปลี่ยนคู่นอนบ่อยมีแผลตามผิวหนังภูมิคุ้มกันอ่อนแอสัมผัสเชื้อโดยตรงอยู่ในสถานที่เสี่ยงติดเชื้อป้องกันก็คือตรวจคัดกรองนะคะทุกปีอันนี้ของมดลูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยก็ควรจะไปตรวจ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ ก็ตรวจทุก5ปีสวมถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์นะรับวัคซีน แล้วก็อย่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะคะ อาการเนี่ยเขาบอกเมื่อกี้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาการเนี่ยบางคนไม่มีเลยนะคะแล้วก็ถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันก็จะจัดการหายไปได้เองแต่ถ้าเกิดว่าคุณภูมิไม่แข็งแรงแล้วเกิดเผอิญได้รับสายพันธุ์ที่ร้ายแรง ก็อาจจะมีอาการต่างๆเพิ่มขึ้นมาเช่นมีหูดหงอนไก่นะคะ แล้วก็ หลายๆตุ่มตาม ผิวต่างๆทั่วร่างกายหรือบางทีก็ส่วนมากก็เป็นอวัยวะเพศภายนอกมีอาการตกขาวมากกว่าปกติมีเลือดออกอะไรอย่างนี้จากช่องคลอดของผู้หญิงนะ การรักษาก็คือ ไม่มีวิธีรักษาโดยเฉพาะนะคะก็ภูมิคุ้มกันก็รักษาไปได้เองแต่ว่าถ้าเกิดเจอเนื้อร้ายก็อาจจะต้องมีการตัดทิ้งมีถ้าเจอมะเร็งเลยก็ฉายแสงนะคะเป็นหูดก็ใช้ยาป้ายเลเซอร์ออกอะไรแบบนี้นะคะโอเคอันนี้จะเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพื่อที่จะกำจัด HPV ได้แต่เนิ่นๆบีก็เลยมีตัวช่วยมาเลยนะคะตัวช่วยของบีก็คือตัวอูมินี่เอง นี่เมื่อกี้ฉีกทานไปแล้ว ไหนเมื่อกี้ฉีกฟุดอย่างนี้ก็เลยทานไปแล้วยังเหลืออยู่ทานอีก เป็นสารอาหารคุณภาพสูงนะคะเสริมภูมิคุ้มกันนะคะเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว นี่ นำเข้าจากอเมริกานะคะสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารกันบูดนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานลดความเสื่อมของร่างกายรูปแบบเจลค่ะรูปแบบเจลในที่นี้ก็คือเป็นซองนี้ฉีกซองแล้วก็ดูดเลยเจลใสๆลักษณะคล้ายๆกับเจลอาบน้ำเจลสระผมอย่างนี้นะคะ นี่มาดูรางวัลได้มาตรฐานระดับสากลนะคะได้รางวัลได้มาตรฐานระดับออร์แกนิกปลอดสารพิษนะคะมาตรฐานการผลิตอาหาร GMP ปราศจากกลูเตนที่คนชอบแพ้กันผลิตภัณฑ์ปลอดสารกันเสีย 100% ไม่มีสารกันบูดนะผ่านมาตรฐาน SQF ปลอดภัยของอาหารมาตรฐาน Kosher นำเข้าจากอเมริกา 100% ผ่านมาตรฐาน NSF ด้านอาหารสุขภาพและผ่านอย.เมืองไทยมา 20 ปีแล้วนะคะ โอเคคราวนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการวิจัยให้ว่า ดูดซึมดีกว่าแบบเม็ดผงน้ำ 5 เท่าในขณะที่เมืองไทยนะคะก็มีที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ที่มหิดลนะคะทั้งแม่ฟ้าหลวงและมหิดลเนี่ยนี่มหิดลนะคะนี่แม่ฟ้าหลวงเขาก็ดูแลให้นะคะ เขาไปวิจัยให้ว่าดูดซึมดีกว่าแบบเม็ดผงน้ำ 5 เท่านะคะแบบเจลนี้นะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเด็กๆก็ทานได้นะคะแม่บีก็80กว่าก็ยังทานอยู่นะคะหลานเพิ่งคลอดไม่นานก็ทานได้นะ โอเคก็สรุปว่านะคะสรุปว่า HPV เนี่ยเป็นไวรัสที่พบได้บ่อยมากติดง่ายกว่าที่คิดแล้วก็เกี่ยวข้องกับโรคร้ายแรงอย่างมะเร็งตามที่ต่างๆนะอย่างที่บอกแล้วข่าวดีก็คือเราสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน ตรวจคัดกรองเป็นประจำและดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่เคยฉีดวัคซีนเนี่ยก็ลองปรึกษาแพทย์ดูนะคะ ถ้าปีนี้ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพนะ ก็อย่าลืมนัดตรวจสุขภาพนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าคุณมีคำถามหรือว่าอยากคุยไลน์ก็แอด QR code นี้หรือว่าโทรศัพท์ตามเบอร์ด้านล่างนั้นได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เพิ่มภูมิต้านทานค่ะ